สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง YouTube ครับ วันนี้จะพามาดูครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ห้าถ้าจำไม่ผิดนะครับเนี่ยที่ห้ากันยายน วันนี้ฝนตกครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านไร่ไอรินดาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาดูฝนตกตกนี่ไก่งวง ไก่ต๊อกเขาวางไข่ยังไงครับเหมือนเดิมครับ ถึงแม้ว่าฝนจะตกครับเขาก็จะอยู่ในป่าเหมือนเดิมวันนี้พามาดูอีกหนึ่งรังครับ อีกหนึ่งตัว หายไปสองสามวันตามหาไม่เจอนะครับ เช้านี้ฝนตกตกเลยมาดูครับว่านอนอยู่ตรงไหนมาดูครับ นี่ก็จะเป็นแนวรั้วนะครับคอกวัว ตรงนี้ครับ ป่าสับปะรดนะครับ มาดูครับเนี่ยครับ ถ้าเดินผ่านๆไม่สังเกตเราจะไม่เห็นนะครับ นี่คือไก่งวงนะครับ นี่ครับมาวางไข่ในป่าสับปะรดนะครับ นี่นี่คือการวางไข่ของเขานะครับ เขาก็จะอยู่แบบนี้แหละครับ อยู่ในป่าเหมือนเดิม มีคอกก็ไม่วางไข่นะครับ อันนี้เป็นแนวรั้วนั้นเป็นคอกฟางนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ากี่ฟองครับ อาจจะเพิ่งวางนะครับ ตัวนี้ กล้องสั่นๆหน่อยนะครับฝนก็ตกเห็นไหมครับ เนี่ยครับเขาจะมาวางไข่อยู่ตามป่าตามแนวรั้วตรงนี้ครับเนี่ยดูสิกี่ตัวกี่ฟองนะครับ กี่ฟองแล้วเปียกหมดเลยครับหนึ่งฟองแล้วครับ สงสัยเพิ่งเพิ่งมาวางครับนี่นี่ครับไข่หนึ่งฟองกี่ฟองกันแน่ครับ ฟองเดียวนะครับแบบนี้แหละครับ ถึงแม้ว่าฝนจะตกเขาก็มาวางไข่ในป่าแบบนี้เหมือนเดิม นี่เป็นแนวรั้วนะครับนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ฝนตกหน่อยนึงนะครับกล้องอาจจะมัวมัวนี่ครับธรรมชาติของไก่งวงไก่ต๊อกเขาก็จะวางไข่ตามแนวป่าตามแนวรั้วแบบนี้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำคอกให้เขาเขาก็จะสัญชาตญาณนะครับ ก็จะมาวางไข่แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่า อันนี้ผมเลี้ยงแบบปล่อยเลยนะครับ เลี้ยงแบบปล่อยลานปล่อยให้เป็นอิสระไม่ได้ขังคอกไม่ได้ทำคอกอะไรนะครับ เข้ามาแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าที่ของเพื่อนๆพี่ๆ YouTube นี่เลี้ยงกันยังไงนะครับแต่ของผมตรงนี้ก็จะมาเก็บไข่นะครับนี่เตรียมอุปกรณ์มาด้วย แต่ตอนนี้มีแล้วหนึ่งฟองเดี๋ยวให้เขากกไข่แล้วก็ออกมาอีกก่อนนะครับสักสองสามฟองเดี๋ยวมาดูครับตอนเย็นวันนี้เขาจะออกไข่เพิ่มอีกกี่ฟองนะครับ อันนี้เป็นตัวแรกก่อนนะครับนี่ในป่าเห็นไหมครับนั่นเห็นแต่หน้าเขานะครับนั่นนี่ อยู่ในป่าสับปะรดแบบนี้นะครับ ถึงแม้ฝนจะตกเขาก็จะ กกไข่ของเขาแบบนี้เหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ในป่าใบหม่อนนะครับ เอาละครับพี่พี่ยูทูบครับ เดี๋ยวตอนเย็นบ่ายๆนะครับ เรามาดูอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะ ออกมาอีกกี่ฟองนะครับ ตอนนี้มีแล้วหนึ่งฟองนะครับบรรยากาศฝนตกในวันนี้ อัปเดตคลิปนี้สั้นๆครับไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ